โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ร้านโชห่วยนะครับผม หรือว่าร้านค้านะครับผม ขนาดเล็กนะครับผม วันนี้ก็มีข่าวนะครับผม เรื่องของผงชูรสนะครับผม แล้วก็สบู่นะครับผม น้ำยาล้างจานนะครับผม ว่ามีของก๊อปปี้หรือของเลียนแบบสินค้าที่ค่อนข้างที่จะเหมือนนะครับผม วันนี้ก็เลยมาสำรวจดูนะครับผมว่าเราได้ซื้อสินค้าจากตัวแทนนี่ฮะกี่อย่างนะครับผม ก็รู้สึกว่าจะสบายใจนะครับผมสำหรับที่ร้าน เพราะว่าสินค้าจากที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็ซื้อจากตัวแทนนะครับผม ยกเว้นบางอย่างนะครับผมนะฮะ ก็น่าจะอันตรายต่อผู้บริโภคพอสมควรนะครับผมนะฮะ ก็เห็นข่าวแล้วก็ตกใจนะครับผมนะ ที่สำนักข่าวบอกว่าสินค้าที่เกิดการปลอมแปลงเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนนะครับผม เหมือนมากๆเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าสินค้าที่เกิดการปลอมแปลงจะมีอะไรกันบ้างนะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เมื่อกี้นะฮะ ดูจากข่าวแล้วนะครับผมที่ว่ามีการปลอมก็คือซันไลต์นะครับผม ก็ส่วนซันไลต์ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับผม เพราะว่าเราสั่งจากตัวแทนใหญ่ของตัวจังหวัดยะลานะครับผม แล้วก็แต่ว่าสบู่เนี่ยดินะครับผม สบู่เบนเน็ตนะครับผม ที่เขาบอกว่าจะมีสัญลักษณ์นะครับผม อะไรบางอย่างนะฮะ แต่ก็คงไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ อ๋อ โค้ดตรงนี้ครับผมที่เป็นรหัส เนี่ยฮะ อย่างนี้แฟนบอกว่าน่าจะเป็นของแท้แน่นอน เพราะว่าเราสั่งจากร้านค้าที่เป็นร้านใหญ่อยู่แล้วนะครับผมนะฮะ ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับผม ก็ลองสำรวจสินค้าในร้านดูนะครับผมนะฮะ ก็การซื้อสินค้าเข้าร้านเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือลูกค้าของเรานะฮะ ก็ควรที่จะให้เขาได้ใช้จ่ายเงินของเขาอย่างคุ้มค่านะครับผม แล้วก็ปลอดภัยนะครับผม อะไรที่เป็นสินค้าที่มาจากรถเร่นะครับผม ที่ร้านก็จะไม่ซื้ออยู่แล้วนะครับผม ต่อให้ราคามันถูกนะครับผม เพราะว่าเรามองว่าสินค้าประเภทนี้มันน่าจะมีที่มาที่ไปนะฮะ หรือว่าสินค้าที่เกิดการชำรุดนะครับผม ก็จะไม่ค่อยซื้ออยู่แล้วนะครับผม โอเค ไงก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับผมที่ทำร้านนะครับผม ก็หมั่นตรวจดูสินค้าสักนิดนึงนะครับผม แล้วก็ก่อนซื้อสินค้าเข้าร้าน ดีที่สุดก็คือการไปเลือกซื้อจากร้านใหญ่ๆนะครับผมนะฮะ ที่เป็นยี่ปั๊วรายใหญ่ เราก็จะได้สินค้าที่มีคุณภาพเพื่อที่จะมาให้กับลูกค้าของเรานะครับผม ได้ใช้เงินของเขาอย่างคุ้มค่านะครับผม อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ต้องฝากไว้ตลอดนะฮะ ก็คือเรื่องของนมเนาะนะฮะ นมนี่ก็ส่วนใหญ่ก็ผู้บริโภคหลักนะฮะ ก็จะเป็นเด็กๆนะครับผม ก็สังเกตนิดนึงนะครับผมนะฮะ เกณฑ์อายุของนมนะครับผมนะฮะ ต้องสังเกตนะครับผม เพราะว่าเด็กกินนะครับผม ถ้ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ย เวลาเขาตรวจสอบย้อนหลังเนี่ย ร้านค้าก็จะเดือดร้อนนะครับผมนะฮะ ว่าซื้อจากที่นี่ไปนะครับผม ก็ห่วงใยลูกค้าก็ให้เหมือนห่วงใยลูกของเรานะครับผมนะฮะ การที่จะเอาสินค้าเข้าร้านเนี่ยนะฮะ ให้พิจารณาให้วิเคราะห์นะฮะ อย่ามองว่าแค่ของถูกลดเล่เอามาขายนะครับผม ทอที บ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบาย ปิดคลิปให้ป๊าป๊าหน่อย โอเคครับผม วันนี้ก็คงต้องจบคลิปกันแค่นี้นะครับผม แล้วก็มีโอกาสหน้า เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปอีกนะครับผม